สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับ มื้อนี้ครับ พาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูเด็ดครับ ผัดเผ็ดปลาไหลครับพี่น้อง หลังจากที่บ่าวอีสานไปใส่ตุ่มปลาไหลมา หมานคักครับ ได้ปลาไหลบักหลายเลยครับพี่น้อง ว่าสิผัดกินครับ ผัดกินสองตัวพอครับ บ่มีผู้กินนำครับ ตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวขอคั่วก่อนครับ ครับ คั่วแล้วครับ คั่วเรียบร้อยครับ ปลาไหลสองตัว บัดนี้มาล้างเอาเกลือใส่ครับพี่น้อง ล้างเกลือออก บ่ให้มันคาวครับ ล้างเกลือออกก่อนครับพี่น้อง จั่งค่อยเอาไปผัดครับ ครับ ปลาไหลเฮาล้างน้ำเกลือออกแล้วครับ อันนี้มาตำเครื่องครับพี่น้อง พริก กระเทียม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวตำเครื่องก่อนครับ ตำเครื่องเสร็จแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ไปผัดครับบัดนี้ ผัดแบบบ้านๆ เฮานี่แหละครับ บ่มีหยังหลายครับ
เป็นหนองค่ะ
ผัดเครื่องหอมๆ แล้วก็เอาปลาไหลใส่ครับพี่น้อง เนื้อปลาไหลเริ่มสุกแล้ว กระชาย ใบมะกรูด พริก แล้วก็พริกไทยเม็ดครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลยครับ ใส่น้ำล้างครกจักหน่อยครับ ปิดฝาไว้ครับพี่น้อง บักเขือครับพี่น้อง ใส่ลงไปครับ ปรุงรสครับพี่น้อง ผงชูรส รสดี น้ำตาลครับ ซอสหอย ซอส น้ำปลาจักหน่อยครับ โอ้ น่ากินครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ ผัดปลาไหล ผัดเผ็ดปลาไหลครับพี่น้อง มาอยู่มากินนำกันครับ เมนูเด็ดเลยครับ มาอยู่มากินนำกันครับ ผัดปลาไหล สูตรบ้านๆ ครับ ป๊าด เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง เบิ่งครับ หอมกรุบเลยครับ เอามาอยู่มากินนำกันครับพี่น้อง ผัดปลาไหลสูตรนี้ เป็นตาแซ่บคักหลายครับ หาอยู่หากินแนวใด เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแนวใดกะติดตามเด้อครับ ช่องบ่าวอีสานบ้านเลิง แล้วก็เพจเฟซบุ๊กครับ บ่าวอีสานบ้านเลิงแฟนเพจครับพี่น้อง มักคลิปนี้จั่งใดกะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้ครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานบ้านเลิงกะเดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนครับพี่น้อง กับผัดปลาไหลครับ ข้าวแลงครับ สำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ